Very Very TV
สนับสนุนโดยเซรั่มหน้าเรียว
แค่นิดเดียวก็เรียวได้
เซรั่มแมวดำจาก Very MWL มิสเซกิยอนใช้แล้ว love เลย
บริษัทดูดี 86 อยากดูดีต้องดูดี 86
สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Very Very TV นะคะ วันนี้พวกเราก็ยังอยู่กับสองสาวพี่น้อยหนาแล้วก็พี่ต้าค่ะ มาดูคำถามข้อต่อไปกันเลยดีกว่า เราต้องอยากรู้นะคะ เพราะว่าขนาดเราเป็นน้องนีน้อย เรายังอยากตอบแต่เรามาดูกัน
อ๋อ นี่มึงคิดว่ามึงเป็นชะนีเหรอ
ก็มึงก็ดูเอาสิว่า
นี่คิดว่าเป็นมะม่วงนี่ไม่ใช่คนนะนี่
โอ้ยตายหนักกันไปใหญ่เลยนึกว่าพระจันทร์เสี้ยวหน้านี่เดี๋ยวจะหนักกันไปใหญ่มาถามกันดีกว่าว่าพี่ทั้งสองคนเนี่ยชอบส่วนไหนของผู้ชายมากที่สุด
ค่ะ เออ
ติ่งหู
อื
โอ้ยใจเย็นละ
ม
ชอบส่วนไหนที่สุด
ส่วนไหนเหรอชอบนิ้วโป้ง
นิ้ว
โอ้
นิ้วโป้งเท้าด้วยนะนิ้วโป้งเท้า
โป้ง ว้า วนั่งหนีบนิ้วโป้งอยู่อย่างเงี้ยกลัวกล้องซูม
ชอบมากจะดูอย่างแรกเลยคือจะหนีบช้างดาวมาหนีบอะไรมาคือไม่ซีเรียสแต่ว่าถ้าแบบนิ้วโป้งปุ๊บเฮ้ยมันต้องสะอาดไม่ใช่แบบเล็บขบสีดำอะไรอย่างเงี้
เออเออ เออเออเออ
ไม่คือเห็นเราเซ็กซี่อ่ะเห็นนิ้วโป้งแล้ว
ย เออใช่ใช่รู้สึกแบบ
อืมถ้าเจอผู้ชายเดินมานะรู้สึกชอบเลยถอดถอดถอดถุงเท้าถอดถอดถอด
อย่างเงี้ย <laughs>
ดูหน่อยยาวใหญ่หรือเปล่าเออ
อ่าอ่า
เออไม่ยาวไม่ใหญ่เลิกคบ
โยงไปเรื่องนั้นอีกโยงไปเรื่องนั้นซะอีก
เซ็กซี่เซ็กซี่เซ็กซี่
ไม่ยาวไม่ใหญ่เลิกคบพูดเลย
ถูกต้อง
อ่า
เราพี่อะคะ
ถ้าเป็นตัวตาตาจะชอบดูน่อง
น่อง
เออแน่นๆนะน่อง
ทำไม
น่องแน่นๆมัน
แน่นๆ
เออเออเออ
จะเช็คได้ว่าผู้ชายคนนั้นผ่านการฉีดโบท็อกซ์น่องแล้วที่หลังขาเรามาหรือเปล่าแก
อ่า
หรือว่าผ่านการแอบใส่ส้นสูงหรือเปล่าถ้า
ถูกต้องมันเป็นได้
มันเด้งของขึ้นอ่ะมันไปโยงกันได้
ถูกต้อง
ไม่ใช่ว่าแบบจะมาแอบใส่ส้นสูงไม่ได้นะจ๊ะ
แล้วถ้า ชอบแบบนี้แล้วเกลียดอวัยวะส่วนไหนที่สุด
เออ โอ้โห
เกลียด
ปาดปะ
ปาก
ปาก
ผู้ชายบางคนปาด
เขาหมายถึงอวัยวะไม่ได้เป็นนานๆแล้วเป็นกริยาออกมา
แต่คือมันใช้ผ่านอวัยวะออกมา
และคำถามต่อไปอันนี้ชอบมากอยากฟังมากแล้วอยากจะรู้ว่าจริงหรือเปล่าว่า
ฮะ
เคยชอบผู้หญิงหรือเปล่า
ไม่
เอ
บ้าเหรอเป็นได้
เคยมีแฟนเป็นผู้หญิงไหม
อ
มีไหมมีไหม
ไม่เค
ไม่เคยบอกได้เลยว่าไม่เลย
ยไม่เคย แต่งหญิงตั้งแต่ตอนป .5 ป .6 มันมีงานโรงเรียนที่วันสุนทรภู่
อืม
อ๋อฮะ
ต้องแต่งตัวเป็นนางเงือก
เออ
ที่บ้านเราก็เลยแบบ
เออก็เธอต้องเป็นนางเงือกนะ
เออก็เช่าวิกให้แล้วก็แบบไปยืนปะกับชะนีแล้วก็
ปากก
เออ
รำอะไรอย่างเงี้
ชนีเออ
เออ
ยเออ
อย่างเดียวที่เราเลยจะมองผู้หญิงตอนเด็กๆก็คือฉันจะโตมาสวยกว่าเย็นคนนี้ให้ได้
อ่า
แต่ว่านึกถึงสภาพนะคะตัดภาพไปสมัยที่พี่ต้าตอนนั้นหัวโปกมากยืนเป็นนีโปกแล้วเมื่อก่อนก็คือแบบไม่ใช่แบบนี้นะต้องสวยเมื่อก่อนรู้ว่าเป็นคนสวยอย่างนี้ตั้งแต่เด็กๆเลยพี่ผิวพรรณขาวเขียวอะไรอย่างนี้
บ้าตั้งแต่เจอนางนางก็สวยอยู่แล้ว
เออ
ตอนเรียนอยู่ม.1 ก็แบบเป็นนีผมยาวหรือเป็นโปก
ก็ต้อง
ต้องโปก
พยายาม
โปก
โ
โปก
ก็ต้องโปกก็ต้อง
ปก็ต้อง
ถามกูสิ
โปก
กู
ก่อน
เออ
เคยโปกมาก่อน
คิดเจก็ยังโปกมาก่อน
แล้วทุกวันนี้หายโปกแล้วเหรอ
โปกดู
ดู บอกให้ตัดให้ใช้ยางรัดก็ไม่เชื่อ
อย่างนี้อยากรู้ว่าทั้งหมดที่พี่ทั้งสองคนทำมานะคะอยากรู้ว่าชอบอะไรมากที่สุด
โมมา modify มาละเริ่มจากหายโปกแล้วผมเริ่มยาว
แบบ ชอบอะไรในตัวเองมากที่สุดแบบที่เราทำมา
คิดว่าเลยนะคะผู้หญิงก็มีเสน่ห์ทางหน้าอกมากกว่ามันดึงดูดผู้ชายอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
มีเสน่ห์ตรงด้านนี้มากกว่า
เอาปะ
แล้วของ
ที่นั่งอยู่
โอ้ยอะไรขนาดนั้นน่ะ
อะไรวะเนี่ย
ถ้าเป็นเราชอบมือเรานะแต่ว่าเราไม่ได้ทำมือ
นี่
เออ
เดี๋ยวที่ไปที่เอ้ยเพราะว่า
มือเราช่วยแอปว่ะ
เราเป็นคำตอบที่แบบ
มือใช้แอลอย่างนี้เหรอ
มือช่วยแอปเนี่ย
โลกสวยมากถ้าถามว่าเราไม่รู้เราจะบอกว่าเราไม่ได้ทำอะไรนี่หาคำตอบยาก แต่ว่าตอนนี้เพื่อให้เข้ากับช่วงฤดูกาลเขา
ใช่
เชียร์บอลไหมคะ
โอเล่
เคยเห็นผู้ชาย
โอเล่โอเล่
เคย
เชียร์
โอเล่
เห็นผู้ชายเชียร์นะเราก็ไม่ได้เชียร์อะไร
เคยได้เห็นผู้ชายเชียร์นะ
เราก็ไม่ได้เชียร์บอลใช่ไหม
มากมายแต่ว่า ถามว่าเราดูได้ไหมเราก็ดูได้
ชอบทีมไหนไหมคะ ชอบทีมไหนเป็นพิเศษ
ไม่รู้จักเลย
ชอบที่ไหนไม่รู้จักไม่มี
เราไม่สันทัดเรื่องนี้เนาะ
ใช่เพราะว่าปกติ
เราไม่รู้ว่าเราพูด
แต่
อยู่
ออกไปแล้ว
เวลาเขา
บ้าน
มันจะถูกหรือเปล่า
แบบเวลาเขาเฮนะ
ไปด้วยตามกระแส
เฮด้วยเออ
ก็จะเฮด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เขาเอาละค่ะวันนี้นะพวกเราทั้งสามสาวนะก็รู้สึกดีใจมากและเป็นเกียรติมากที่แบบได้พี่น้อยหน่ากับพี่ตาต้ามา
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ก่อนอื่นเราก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีนะ
ขอบคุณนะ
ใช
คะของเรา
่
นะคะ
Very Very TV ค่ะ
ใช่แต่วันนี้เขาไม่ได้มาเป็นสปอนเซอร์อย่างเดียวเราจะเอาสปอนเซอร์กลับบ้านไปกับแขกรับเชิญเราด้วยนะคะ
เอาไปเลยค่ะ
ขอบคุณค่
ขอบคุณ
ขอบ
ะ
ค่ะ
เอาไปใช้
คุณค่ะ
เดี๋ยวขอบคุณทำไม
ให้แม่เรียว แล้วก็เก็บใส่หีบเอาไปแล้วก็หนีไปเลย
หนีหมูไปนะคะ
ใช่
ก่อนจะจากกันไปนะก็ต้องขอบคุณนะผลิตภัณฑ์ Very MWL ด้วยนะคะแล้วก็ฝากนะคะฝากติดตามนะคะพวกเรานะทาง Social Cam นะคะ Very Very TV แล้วก็ทาง
Yeah.
Instagram นะคะก็ very very underscore TV นะคะส่วน Facebook นะคะก็
Yeah.
very very TV
พอแล้วค่ะให้เพื่อนได้
Yeah.
ขึ้นเนี่ย
หายใจบ้าง
ขึ้นนะ
นะไทยอินขึ้นเต็มไปหมด